JK โนสวัสดีค่ะ ที่กว้างๆราคาแบบคุ้มค่านะคะ เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยค่ะ พื้นที่แปลงนี้นะคะ เนื้อที่ขนาด 272 ตารางวาเลยนะคะ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตค่ะ เป็นทางสาธารณประโยชน์ในชุมชนนะคะ ราคา ยกแปลงค่ะ ราคา 1,300,000 บาทตามสภาพนะคะ ท่านสามารถเอาไปรีโนเวททำกำไรกันต่อได้นะคะ หรือว่าจะซื้อไว้ปล่อยเช่า ไว้อยู่อาศัยก็ได้นะคะ ตัวบ้านค่ะเป็นบ้าน มือสองนะคะ ตามสภาพค่ะ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง 1 ห้องครัว มีเพื่อนบ้านไม่เปี่ยว มีปั๊มน้ำและมีบ่อน้ำ มีประปาหมู่บ้านด้วยนะคะ อยู่ใกล้ตลาดสด บ้านเปียง และอยู่ใกล้เซเว่น อยู่ไม่ไกลจากโรงงานซันสวีทค่ะ อยู่ที่บ้านเปียงตำบล บ้านแมอำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่นะคะ 272 ตารางวาพร้อมบ้านมือสองหนึ่งหลังราคา 1,300,000 บาท สนใจนัดชมแปลงจริง หรือว่าติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม แนะนำให้ท่านติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิป อย่าลืมไปดูพื้นที่จริง บรรยากาศจริงกันด้วยก่อนตัดสินใจนะคะ JK โนเพียงนำเสนอให้ชมกับข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้น สวัสดีค่ะ